ตะกูดตะกูด คือหางเสือเรือเรียกว่าตะกูด ภาษาคนธรรมดา ก็หมายถึงหางเสือเรือที่ติดท้ายเรือ ที่ไว้คอยคัดให้เรือแล่นไปตามต้องการมีหางเสือเรือ ถ้าภาษาธรรม มันเป็นเรือชนิดหนึ่ง เป็นอัตภาพนาวาเป็นอัตภาพนาวา มันเป็นเรือชีวิต เรือชีวิต ต้องมีหางเสือเรือคือธรรมะ โดยเฉพาะก็เพ่งเล็งไปยังสิ่งที่เรียกว่าสติปัญญาสติปัญญา เป็นหางเสือเรือของอัตภาพนาวา เป็นหางเสือเรือที่ประกอบขึ้นด้วยธรรมะ ถ้าเป็นภาษาคนก็หางเสือเรือทำด้วยไม้แขวนไว้ที่หางเรือ แต่ถ้าเป็นภาษาธรรม ก็เป็นสติสัมปชัญญะ ที่แขวนไว้ที่อัตภาพนาวาชีวิตจิตใจ ที่จะได้เคลื่อนไหว เลื่อนไปอย่างถูกต้อง ภาษาคน คือหางเสือเรือท้ายเรือ ภาษาธรรมสติปัญญาอยู่ที่ท้ายชีวิตหรืออัตภาพนาวา คำว่าอัตภาพนาวานี่คือร่างกายชีวิตนี่มีขันธ์มีธาตุมีอายตนะมีมือมีตีนมีหัวมี รวมกันแล้วก็เรียกว่าอัตภาพนาวา เป็นสิ่งที่ต้องถือท้ายให้ตรงด้วยหางเสือของมันคือธรรมะหรือสติสัมปชัญญะ